สวัสดีครับ ผมอาร์ตลักกี้ครับ วันนี้อีกหนึ่งคันครับ พาเพื่อนๆมาดูรีวิวนะครับ ก่อนส่งรถนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เป็น All New เครื่อง สามพัน ตัวเก่า วันนี้มาเป็นคิวนัดนะครับ ก็มีทำหลายรายการนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูนะครับว่าคันนี้นะครับเติมแต่งนะครับ จัดอะไรลงไปบ้างสำหรับเซตวันนี้ หนึ่ง วันเสร็จนะครับ คิวนัด ป่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับ จากภายนอกครับ สีแดงสดใสสวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ ก็ในส่วนของคันนี้วันนี้นะครับมีชุดอินเตอร์นะครับ ดัดทรายนะครับ ตัดคอ ไอ ดี นะครับ รูเข้า สาม นิ้ว ดัดขึ้นมาเป็น สี่สิบห้า นะครับ เพื่อให้ทรงอินเตอร์เนี่ยไม่สูงจนเกินไป แล้วก็เรียบแบตมาอุปกรณ์เดิมแบตเดิมนะครับ ชุดสายแอร์เดิม นะครับ ประมาณนี้นะครับ เข้าทรงนะครับสำหรับในส่วนของชุดอินเตอร์นะครับ กรองเปื่อยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ เป็นเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ จากเบนซ์ไพศาลเทอร์โบนะครับ เราขึ้นตำแหน่งแปลงให้นะครับ แปลง head ให้นะครับ แปลงท่อไอเสียนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเทอร์โบตามสเปคของรถนะครับสำหรับเครื่อง สามพัน นะครับ ตอนนี้หัวฉีดอุปกรณ์ไล่ข้างยังเดิมอยู่ก็ขึ้นเทอร์โบรอเลยนะครับ สามารถต่อยอดไปได้อีกไกลนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ต้องบอกว่าทนถึกแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้างๆครับง่ายๆเลย สายระบายนะครับ สวยๆไปด้วยเลยนะครับ เอช วาย บี หัวดำแดงนะครับอะแดปเตอร์นะครับ เอช พี ดี ตรงรุ่นนะครับ สายถักแท้นะครับ สายจะเพียวๆสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเพิ่มความโล่งอีกนิดนึงครับ คันนี้มาเดิมๆเลย ขากลับนี่กลายเป็นรถซิ่งเลยนะครับ พัดลมไฟฟ้านะครับ เราติดตั้งให้นะครับ พร้อมชุดไฟนะครับ แล้วก็ ถังพักน้ำนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นชุดไฟที่ ติดแล้วค่อยทำงานนะครับ คือเครื่อง on แล้วค่อยทำงานนะครับ คันนี้ก็เป็นเพิ่มออปชั่นเพิ่ม เสริมกันไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็มีชุดคลัตช์นะครับ บี อาร์ ซี นะครับ สิบหก ก้อนแปลงวงแหวนนะครับ เป็นคันเล็กนะครับ ต้องบอกว่าชุดนี้สับโดดสับโดดแน่นอนนะครับ เอาอยู่สำหรับอนาคตต่อยอดกันได้อีกไกลนะครับ ประมาณนี้แล้วก็นะครับ มีเทอร์โบแรงๆและนะครับ มี boost เยอะนะครับได้นะครับ ก็จะต้องมีตัวชี้วัดที่แม่นยำนะครับ คันนี้เลือกใช้ออโตมิเตอร์นะครับ แท้นะครับ หน้าบอลเข็มดำหน้าน้ำมันนะครับ แล้วก็ขาจับลัคกี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่า เราจัดสรรอะไรที่ค่อนข้างจะคุณภาพทั้งนั้นที่ใส่ลงไปให้นะครับครับ รูปทรงก็หล่อๆประมาณนี้นะครับ จากลัคกี้เรา แล้วก็ยังมีรายการอ่า service ด้วยนะครับคันนี้ก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายไปด้วยเลยนะครับ เราก็จัดการให้ทั้งอัปเกรดแล้วก็ service นะครับ แล้วก็ดูแลรถให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับ อยากแต่งรถนะครับ อยากสอบถามนะครับ หรือว่าเพื่อนๆขับรุ่นไหน หรือรุ่นนี้อยู่ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามกันนะครับ เผื่อว่าผมได้ช่วยเหลือเพื่อนๆตรงไหนนะครับ ได้ช่วยดูแลรถให้นะครับ ก็ ทักเข้ามาพูดคุยกันครับ หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ